พระเอกวราวุธสุทธิรักษ์ครับ รับบทบาทเป็นเจ้าดอกรัก เด็กหนุ่มที่ทำงานอยู่ในบ้านของคุณพระพิจิตร มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
โอกาสพิเศษที่เราจะได้มอบความบันเทิง ในรูปแบบของการแสดงนาฏดนตรี ผนวกเข้ากับการร่ายรำของนาฏศิลป์ไทย เพลงนภาสและกลอนที่ร้อยเรียง จากศิลปินภาคเหนือ ผนวกเข้ากับความสามารถอันหลากหลายของศิลปินลิเกดีศรีสุพรรณกตัญญูอดิเทพฟ้ารุ่ง
ไอเด็กกำพร้า เกิดมาเป็นไพร พ่อแม่เผลอภัย ทิ้งผม ไม่เคยกล่อมนอน ป้อนนม เมื่อคิด คืนคมทุกครั้ง ผมปัดประเด็น ให้เป็นอดีตเดี๋ยวนี้ มีสิทธิ์สดใส พอพระพิจิตร มีมิตรต่อใจ ท่านเอาใจใส่ สอนสั่ง ท่านมีเมตตาเลี้ยงมาจนโต พระคุณมาขอ มีค่า เรากลับเหมือนคนถ่ายบนหลังคา ไม่เจียมยศถาโท ทัง สอนรักปากใจ รู้ได้จะจะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับวราวุฒิสุทธิรักษ์นะครับขอบพระคุณในความเมตตาที่มีต่อศิลปิน
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณทีมงาน backstage ด้วยนะครับ นิดเอกพงศ์พนมกร
สอนรักปากใจ รู้ได้จะจังแอบรักลูกสาวพระพิจิตร เราคนต่ำค่า ไม่น่าไปคิด ผมเผลอคิดผิดพลาดพลั้ง ยอมรับว่าใช่ เพราะใกล้ชิด รักแรงแผงฤทธิ์เรียกร้อง อยากจะเทียบเท่าตะเภาทองโดยที่ไม่มอง เงามั่ง เอาความรักมาบังตาให้มัวเขาเรียกลืมตัว กระมัง
มีใจรักในตัวของบุตรสาวท้าว